ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
สวัสดีครับ
รายการบอกเล่า เก้าสิบ กับสมาคมผู้สื่อข่าวสื่อมวลชนเพื่อสังคมประเทศไทยครับ ผมดร.โรจนศักดิ แสงธศิวิไลเลขาธิการสมาคมครับ
ผมดร.ชยันต์พิสิฐ สมานสวนนายกสมาคมครับ
ครับ วันนี้เราจะพูดถึงในประเด็นเรื่องของการร้องเรียนสองผู้เฒ่าถูกรัฐฟ้องยึดที่ดินนะครับ คืนในภาคที่สอง ซึ่งเราเคยออกอากาศไปแล้วนะครับ วันเสาร์ที่ สิบสาม พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ วันนี้แขกรับเชิญของเรานะครับ ที่เราได้เชิญมานะครับ ก็คือท่านพจน์ จันเสนานะครับ ผู้อำนวยการสมาคมผู้สื่อข่าวสื่อมวลชนเพื่อสังคมประเทศไทย สาขาจังหวัดสุรินทร์ สวัสดีครับท่านผอ.ครับ
สวัสดีครับ
ครับผม
ครับขอบขอบคุณท่านผอ.ที่เดินทางลงมาวันนี้เนาะ
ใช่
มาเพื่อมาติดตามเรื่องที่เราไปดำเนินงานไปดำเนินการไว้ถึงไหนและดำเนินการอย่างไรบ้างต่อกรณีของตายายที่
ครับ
โดนยึดที่ด้วยความรู้เท่าไม่ถึงการ ซึ่งเราสมาคมเรากำลังประกบติดตามเรื่องนี้อยู่ แล้วก็พยายามหาคนรับผิดชอบ
ใช่ครับผมซึ่งเราขอภาพขึ้นเลยนะที่ว่าที่มีการมาร้องเรียนให้ท่านผู้ชม
ให้ได้
ทบทวนอีกทีนึงเผื่ออาจจะลืมไปนะครับและอันนี้ที่ได้มาร้องเรียนที่สมาคมนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตนำเอกสารขึ้นโชว์นะครับ ให้เห็นกันนะครับ ที่มีการร้องเรียนกับสมาคม นะครับ นะฮะ โอเคครับผม ทีนี้กลับมาคุยในประเด็นนี้เราต้องถามในท่านผอ.ก่อนท่านผอ.ครับ มันหลังจากที่รับเรื่องแล้ว ทางส่วนของจังหวัดสุรินทร์ดำเนินการยังไงบ้างครับท่าน
ครับก็หลังจากที่ทาง สมาคมสาขาสุรินทร์ก็ได้รับเรื่องราวร้องทุกข์นะครับ
ครับ
แล้วก็จัดทีมงานไปลงพื้นที่เพื่อไปเห็นปัญหาและสภาพความเป็นจริง
ครับ ครับ
เพื่อที่จะได้ไปสำรวจในบริบทเบื้องต้นว่าได้รับความทุกข์ร้อนอะไร หรือไม่ได้รับความเป็นธรรมอะไร
ครับ
ตามวัตถุประสงค์ของทางสมาคมนะครับ
ครับ
ทางทีมงานของเราก็เดินทางไปเดินเดินทางไปลงพื้นที่แล้วก็ไปหลายๆครั้งไปก็ทีมงานพากันไป
ครับ ครับ
ก็ไปสำรวจความเป็นจริงก็ได้พบได้เห็นได้เก็บรวบรวมข้อมูลต่างๆ เพื่อนำเสนอกับทาง สมาคมสาขาใหญ่
ครับ
นะครับ แล้วก็หลังจากที่เราได้รับการร้องเรียนมาเราก็ลงพื้นที่ศึกษาข้อมูล
ครับ
ในความเดือดร้อนของคุณตาหงกับยายค้อน
ครับ
ว่าได้รับความเดือดร้อนอย่างไร
ครับ
จากการที่ทีมงานเราลงไปนี่ก็ได้เห็นสภาพความเป็นจริงแล้วนะครับ
อืมนี่เรียนเรียนถามท่านผอ.นิดหนึ่ง ในประเด็นหลังจากที่สมาคมเราได้ลงพื้นที่ ผมอยากสอบถามเรื่องของการได้รับความร่วมมือจากหน่วยงาน
ของรัฐ
ที่รับผิดชอบโดยตรงดีหรือไม่ดีครับ
ตามที่ทางทีมงานลงไป
ครับ
ก็พยายามประสานกับทางหน่วยงานราชการ
ครับ
อันดับแรก
อย่างอบต.เงี้ยจะเข้าไหม
ไปไปไปอบต.ก่อนนะครับ องค์การบริหารส่วนตำบล
อืม
ในพื้นที่
ครับ
ส่วนตำบลช่อช่อปากกาใช่ไหมถ้าผมจำไม่ผิดนะ
ชาวปากกานะครับ แล้วก็ได้ไปคุยกับทาง นายกอบต.แล้วก็ทางปลัดอบต.
ครับ ครับ
ก็ได้รับคำตอบตามนั้นตามตามความตามความเป็นจริงว่า
ตามความจริงหรือตามภาษาราชการ
ตามภาษาราชการ ตามตามแล้ว
ตาม <laughs> ภาษารายการนี่มัน
เอ่อท่านฮะเอาเอาแบบหนักแน่นเลยฮะฟันธงไปเลยฮะ <laughs> ไม่ต้องกลัวฮะเรา
เออไม่ ฮะ
ไม่ต้องกลัวเออครับก็ทางทาง
ออกรายการแล้ว คืออยากจะรู้ที่เราถามจริงๆ
ทางอบตก็ยืนยันยืนยันตามเอกสารตาม การพิสูจน์การตัด
ข้อเท็จจริง
ข้อที่จริง
ครับผม
ตามระเบียบราชการว่ากันเถอะ
ตามการตัดสินของศาล
อ่า
ก็เลยถามว่าแล้วมีแนวทางไหนที่จะช่วยสองตายายให้มีพื้นที่ก็ยังยังไม่ได้รับคำตอบชัดเจนในช่วงนั้น
อืม
หลังจากที่ได้รับคำตอบยังไม่ชัดเจนทางทีมงานก็เดินทางไปที่อำเภอแล้วก็ไปที่จังหวัดภายหลังหลังจากที่ไปอบตเสร็จแล้วก็วันวันต่อไปแล้วก็ลงไปที่ที่จังหวัดเพื่ออยากจะพบท่านผู้ว่า
อืม
อืม
แต่ท่านก็ไม่อยู่นะครับท่านก็ไม่อยู่ก็ไม่ได้เจอก็พยายามอยากอยากจะพบกับทางรองผู้ว่าเพื่อปรึกษากันเพื่อ
ครับ
แล้วได้ไหมได้พบไหมทั้งหมดที่ผ่านมา
ปรึกษา ไม่ไม่ไม่ได้พบครับก็เข้าไปที่ศูนย์ดำรงธรรม
อืม
ศูนย์ดำรงธรรมก็อธิบายตามหลัก
อืม ตามตามภาษาราชการอีก
วิชาการ
อ่า
แล้ว
เหมือนเดิมคือเป้าหมายทีมงานเราก็อยากจะปรึกษาเรื่องที่ที่อยู่ชั่วคราวให้สองตายายแต่ก็ยังไม่ได้รับคำตอบเหมือนกันไปที่อำเภอก็ไม่พบท่านอำเภอท่านติดภารกิจ
อืม
อืม
ประสานทางช่วงนั้นอาจจะเป็นช่วงพักเที่ยงหรือภารกิจก็เลยไม่ได้เจอใคร
อืม
การทีมงานก็พากันกลับนะครับ
ครับ
อืม
แล้วก็หลังจากนั้นก็ไปคุยกับผู้ใหญ่บ้านไปคุยกับผู้ใหญ่บ้านก็ ผู้ใหญ่บ้านก็ยังไม่มีคำตอบชัดเจนว่าจะทำยังไง
อืม อืม
ตอนแรกก็รับปากว่าจะประชาคมให้ช่วยเหลือเบื้องต้นหรือบรรเทาความเดือดร้อน
อืมเอ๊ะจริง
แต่ตอน
พูดง่ายๆว่าจากวันนั้นถึงวันนี้ก็ยังยังไม่ได้รับความร่วมมือใช่ไหมท่านผอศูนย์
ๆยัง
ครับ
ยังไม่รับความกระจ่างแล้วมึง
ก็ยังเลยแต่แต่ทราบว่าตอนแรกว่าจะจะให้ไปไปสร้างกระท่อมชั่วคราวอยู่ที่บริเวณหนองน้ำสาธารณะหมู่บ้าน
ก็คือยังไม่มีบทสรุป
ก็ทราบว่าทางตายายนี่ไปสร้างกระท่อมได้ประมาณโครงโครงสร้าง
อ่าเห็นอยู่ฮะเห็นมีภาพส่งมาเห็น
แล้วก็ทีนี้ก็
ดูดูภาพกระท่อมหน่อยภาพกระท่อมขึ้นมาหน่อยครับที่ตายายสร้าง
ไม่ให้ไม่ให้สร้าง
เออ
อ่า
โอเคท่านนายกอ่ะท่านนายกเสริมเลยดีกว่าเรื่องนี้
อ่าทีนี้ปัญหาเนี่ยอาจารย์รจน์นี่คือการทำงานของทีมสมาคมที่ที่ติดตามเรื่องได้ดีมากนะเรื่องนี้เนี่ยเพราะผมก็ได้มีการโทรศัพท์พูดคุยกันว่าเราก็ต้องไปช่วยเขาอะเมื่อดูแล้วเขาได้รับความเดือดร้อนแต่การทำงานก็อย่างว่าแหละเคยพบหลายๆหน่วยงานที่ผ่านมาส่วนมากบทสรุปก็จะทางราชการเขาจะตอบแบบนี้แหละเพราะการช่วยเหลือประชาชนเนี่ยบางครั้งเขาก็ไม่มองว่าไม่ใช่เรื่องของเขาก็เลยเรื่อยๆกันไปแต่ความเดือดร้อนของตายายเราก็ต้องติดตามต่อไปตอนนี้อย่างกระท่อมที่ไปสร้างไว้น่ะ
อืม
จริงๆถ้าผู้ใหญ่บ้านทำตามที่พูดนะโดยหลักการหรือหลักมนุษยธรรมเนี่ยก็สามารถทำประชาคมขอให้อยู่ได้จริงๆแล้วอ่ะก็สามารถทำได้นะกรณีนี้ผมเคยทำอยู่ฮะเพราะเป็นการอยู่ชั่วคราวไม่ถาวร
ใช่
ชาวบ้านอาจจะเห็นใจกันเพราะอย่างน้อยก็เห็นหน้าค่าตาในหมู่บ้านอ่ะก็ไม่มีที่ไหนใจใช้ใจไม้ไส้ระกำถึงให้ออกไปหรอกแต่ก็ไม่รีบดำเนินการมันก็ปล่อยให้เรื่องร่วงเลยมาจนทุกวันนี้ไม่รู้ไปอยู่ไหนครับ
ก็อย่างที่บอกว่าที่ที่ที่เราถามทางสมาทางทางศูนย์ก่อนทาง
<laughs> ถามน้ำหน่อย
สาขาเราเนี่ยก็ยัง
ฮะ
เรียนเรียนแจ้งเลยทางทางหน้าสื่อจริงจริงๆแล้วเนี่ยการร้องเรียนที่สมาคมดำเนินการอยู่เนี่ยผมคงต้องบอกไปทางผู้ว่าราชการจังหวัดหรือหน่วยงานที่เกี่ยวข้องว่าจะเป็นอบตหรือเทศหรือในส่วนอำเภอ หรือแม้แต่เจ้าหน้าที่ตำรวจหรืออะไรก็ตามเนี่ยนะครับเราขอความร่วมมือเราในฐานะเราเป็นสื่อมวลชนเราทำต้องการช่วยเหลือผู้ประสบความเดือดร้อนในเรื่องนี้คือการที่ปฏิเสธหรืออะไรก็ตามหรือเบี่ยงเบนหรือหรือให้พบหรือไม่ให้พบอะไรก็ตามเนี่ยผมคิดว่าในส่วนในทางสมาคมผู้สื่อข่าวสื่อมวลชนเพื่อสังคมประเทศไทยเนี่ยเราคิดว่าบางครั้งถ้ามันไม่มีอะไรที่คืบหน้าเราคงต้องทำหนังสือชี้แจงสอบถามไปทางต้นสังกัด
อืม ครับ
นะฮะหรือจะให้เราทำไปถึงทางปลัดกระทรวงมหาดไทยนะฮะในการติดตามในเรื่องพวกนี้ถูกไหม
อ่า
เรื่องเหล่านี้มันมีทางออกเพราะฉะนั้นคงต้องคุยแล้วว่าขอความร่วมมือจากหน่วยงานภาครัฐ
ครับ
นะครับในการที่ให้ความสำคัญกับเรื่องการอะไรพูดง่ายๆที่อยู่อาศัยนะครับโดยเฉพาะของคนสูงอายุนะครับ
ครับ บางทีท่านอาจจะมองเป็นเรื่องเรื่องเล็กๆนะครับแต่มันเป็นความความเดือดร้อนของ
ของคน
ของของคน
ถูกต้อง
สองคนซึ่งแก่แล้วอ่ะ
ใช่
จะไปทำมาหากินก็ยังลำบากอยู่แล้วนี่ไร้ที่อยู่ที่อาศัยอยู่จะทำยังไง
ครับ คือเหตุการณ์นี้มันมีตลอดเวลา
ครับ
นะฮะ
อย่างอย่างนี้นะอาจารย์โรจน์ต่อไปเคสแบบนี้เราควรจะทำหนังสือถึงหน่วยงานราชการเร่งรัดทุกอย่างเลยกับการที่ลงไปติดตามเรื่องรับถือหนังสือเซ็นรับทราบกลับมาเลยภายในเจ็ดวันห้าวันตอบกลับมาหน่อยถ้าไม่ตอบเราก็ส่งต่อหน่วยงานสูงที่เกี่ยวข้องกับทั้งส่งยังปปชว่าเข้าหนึ่งห้าเจ็ดไหมเราเว้นปฏิบัติหน้าที่หรือหนึ่งห้าเจ็ดมันก็มีมี
ใช่ ที่ ที่จริงเรายังไม่อยากทำขนาดนั้นหรอกท่าน
มันแรงไปใช่ไหมเออเดี๋ยวไปลบ
ท่านนายกเพราะผมมองเหตุผลที่วันนี้เรามาจัดภาคสองเนี่ยเพราะเรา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 ทราบข่าวมาแล้วว่าขาดการได้รับความร่วมมือจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
ผมผมขาบู๊ขาบู๊ อืม
นะเราถึงนำเสนอภาคสองแต่จะทำอย่างที่ท่าน นายกผมพูดนะมันไม่ยากครับจริงๆเราทำหนังสือสอบถามไปทางต้นสังกัดหรือแม้จะใช้ว่าคุณเอ่อคุณละเว้นการปฏิบัติหน้าที่หรือเปล่าถูกไหมเรื่องของทุกสุขชาวบ้านเนี่ยมันเป็นนโยบายหลักของท่านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีด้วยซ้ำไป
อืม ครับอ่า ครับ
ทุกเรื่องเนี่ยนะครับหน่วยงานต้องเอาใจใส่
นะ
นะเพราะฉะนั้นทุกเรื่องมันต้องมีคำตอบ
ไม่ใช่ไม่ใช่โยนไปโยนกันมาไปถึงหน่วยนั้นโยนไปหน่วยนี้ไปหน่วยนี้โยนไปหน่วยนี้ก็พอดีฮะก็เหมือนของของของเรื่องนี้ผมกรณีนี้กรณีน่าศึกษาฮะผมเคยทำเคสที่อุบลแล้วเคสหนึ่งนะที่กรณีโดนโดนไล่ที่ทับที่เอาที่สปกมาทับที่โฉนดเนี่ยแต่ของทายานี่จริงๆถ้าหน่วยงานรัฐมีความจริงใจเข้าไปช่วยเหลือในเบื้องต้นมองด้วยหลักมนุษยธรรมก็ควรน่าจะรับการแก้ไขแต่ต้นๆไม่ใช่พอเรื่องมาถึงแทนที่ช่วยเหลือกับซัดต่ออะไรเงี้ยมันไม่ถูกนะ
ถูกไหมใช่ อืม ใช่อ่ะกลับมาถามท่านผอ.เราดีกว่าผอ.ครับหลังจากนี้ท่านจะทำไงต่อ
ก็หลังจากหลังจากที่มีผู้ใจบุญมอบมอบที่ดินให้อยู่ชั่วคราว ก็ทำการย้ายเพราะว่าต้องย้ายก่อนวันที่
อืม
สิบแปด พฤศจิกายน
ที่ผ่านมาเรียบร้อยแล้ว
ครับ ซึ่งเราก็ประสานทางหน่วยงานของทหารมณฑลทหารบกที่ ยี่สิบหก บุรีรัมย์ ประสานกับทางผู้ผู้ผู้บัญชาการ แล้วก็ท่านก็ให้ทหารมาช่วยในวันรื้อถอนย้าย เพราะว่าทางอบต.ก็ตามคำสั่งศาล
ครับ
ต้องให้รื้อถอนก่อนวันที่ สิบแปด พฤศจิกายน
ครับ
ก็เลยระดมกำลังกัน แล้วก็ผมก็
อืมเพราะมันไม่มีเงินไปจ้างเขาเนี่ยใช่ไหมครับก็ต้องขอความช่วยเหลือจากจากทหารและดี
ครับผม
ต้องต้องต้องขอขอบคุณนะฮะที่ทางมทบ
ที่สุดละ ท่านขอบคุณท่าน มทบอะไรนะ
นะฮะ มณฑลทหารบกที่ ยี่สิบหก นะครับ ให้ความอนุเคราะห์ในเรื่องของกำลังพลตามที่ทางสมาคมเรานะฮะ
ครับเป็นอย่างนี้นะครับช่วยเหลือประชาชนครับเออนี่เป็นเรื่องที่ดีนะก็เราต้องชมกันเออเรื่องที่ดีของทหารเราต้องชมกันฮะไม่ใช่ไปขอละเอียดอ่อนด้วยผมไม่ยุ่งหรอกอันนี้อันนี้ดีฮะท่านให้ความช่วยเหลือดี
ขอความร่วมมือไปนะครับ อันนี้ต้องสนับสนุนใน อันนี้ทหารต้องยอมรับว่าไม่ต้องพูดรำทำเพลงส่งคนไปดำเนินการได้เลย
ครับ ฮะ
นะอันนี้ต้องขอขอบคุณท่านผู้บัญชาการ มณฑลด้วยเชิญครับ
ต่อไปต่อไป เอ่อการดำเนินการต่อไปของของทางสาขาก็มีการยังมีการติดตามไปเร่งรัดอยู่นะฮะยังมีการติดตามว่าเอ่อจะเป็นยังไงต่อของชีวิตของตายายนี่ฮะ
ครับ ได้อ้าวผอ.มีอะไรจะพูดในช่วงช่วงนี้ไหมฮะเดี๋ยวเพราะเดี๋ยวเราช่วงที่ต่อไปเนี่ยเราได้เชิญคุณภานุวัฒน์
อ่าครับ
ปานภักดีเนี่ยบุตรชายของนายหงและนางขอน ปานภักดีซึ่งมาจากต่างจังหวัดโดยตรง
เอ่อ
มาให้ข้อมูลเราเพิ่มเติม
ข้อมูลครับ
นะครับเดี๋ยวเชิญผอ.ก่อน
ท่าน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 ผอ.พจน์เนี่ยต้องต้องบอกท่านผู้ชมแล้วก็เป็นประธานสมาคมนะพูดน้อยต่อยหนักครับทำข่าวเก่งแต่พูดน้อย
ท่านพูดน้อย
แต่พูดไม่ค่อยเก่ง
มีอะไรจะบอกทางหน่วยงานราชการเลยครับ
นะฮะ
ครับทางทางทางสมาคมผู้สื่อข่าวและสื่อมวลชนเพื่อสังคมประเทศไทย
เชิญครับ
ในฐานะที่ ผมเป็นผู้อำนวยการศูนย์สาขาสุรินทร์ก็จะทำหน้าที่ให้ดีที่สุดแล้วก็มีเคสไหนคดีไหนที่ร้องเรียนมาเราก็จะทำหน้าที่เราจะไม่ทิ้งคนเดือดร้อนอยู่ข้างหลังตามวัตถุประสงค์ของสมาคมแล้วก็ทีมงานทุกคนก็พร้อมที่จะเป็นจิตอาสาและเสียสละที่พร้อมที่จะช่วยกันสำหรับผู้ที่เดือดร้อนจริงๆเราก็จะดำเนินการต่อไปแล้วก็กรณีของคุณตาหงคุณยายค้อนเราก็จะติดตามจนกว่าท่านจะ อยู่ดีมีสุขหรือว่า
อืม
บรรเทาความเดือดร้อนให้ดีที่สุดช่วงนี้ก็ บ้านก็น่าจะ เสร็จแล้วเป็นเป็นกระท่อมนะฮะ
อ่า
เป็นที่อยู่ชั่วคราว
อ่าเรียกว่าเป็นบ้านคงไม่ได้เป็นกระท่อมไปก่อนเนาะอ่าอยู่เป็นกระท่อมไปก่อน
ครับเป็นกระท่อมไปก่อนก็ขอบคุณผู้ใจบุญที่ให้พื้นที่ใกล้เคียงตรงนั้นสร้างบ้านให้
เอ๊ะใครใครให้ฮะขออนุญาตถามหน่อยจะได้ขอบคุณ
ซึ่งก็เป็นเป็นชาวบ้านในในพื้นที่นะ
โอเค
อืมนี่คนไทยไม่ทิ้งกันนะเห็นไหมเออก็ยังดีฮะต้อง
<laughs> จำชื่อไม่ได้
อ่า
ต้องฝากขอบคุณด้วยนะเนี่ยคือคนไทยไม่ทิ้งกันเป็นเพื่อนบ้านเลียงเคียงหรือคนรู้จักกันก็ยังให้การช่วยเหลือ
ครับ
ครับผม
ครับผมก็เดี๋ยวเรามาช่วงสองนะครับพบกับ บุตรชายของนายหงและนางค้อนเราพักเบรกสักครู่ครับ